อ่ะคืออย่างนี้โครงการนี้มันเป็นโครงการระยะยาวนะครับมันเป็นโครงการตั้งแต่ปีห้าแปดจนถึงปัจจุบันก็คือเริ่มต้นปีห้าแปดแล้วก็จะมาแล้วเสร็จปีหกสามครั้งนี้เป็นการประชุมเรียกว่าเหมือนกับสรุปโครงการละเหลืออันเดียวก็คือเอาไปประกาศในราชกิจจาเท่านั้นเอง ปิด โครงการขอบคุณครับ
และนี่คืออีกก้าวความสำเร็จจากต้นแบบหรือโครงการนำร่องของโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่ดำเนินการมาครบทั้ง ยี่สิบห้า ขั้นตอน ที่สามารถแก้ปัญหาเรื่องที่ดินที่ขาดการพัฒนา เช่น เป็นที่ตาบอดหรือระบบสาธารณูปโภคเข้าไม่ถึงได้สำเร็จ และยังสร้างไว้เพื่อรองรับสิ่งก่อสร้างและความเจริญในอนาคตที่จะเกิดขึ้นจริง ห้างสรรพสินค้า แหล่งท่องเที่ยวที่ใหม่ และยังเป็นเส้นทางผ่านของรถไฟในอนาคตอีกด้วย
เราเป็นหนึ่งในแปดจังหวัดของประเทศไทยในวันนี้ทราบว่าเป็นรูปธรรมละพัฒนาที่ดินเพิ่มมากขึ้นซึ่งน่าจะนำไปสู่ราคาซึ่งจะดีขึ้นแล้วก็รองรับในการขยายเขตเมืองในอนาคตแล้วก็ที่สำคัญมติครม.ก็เห็นชอบแล้วว่าจะมีรถไฟรางคู่มาถึงเชียงรายไปถึงเชียงของตรงนี้คือเส้นทางผ่านนะครับที่จะเชื่อมโยงได้อย่างดียิ่งอันนี้คือความโดดเด่นของเชียงราย
เราดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ความเจริญเข้ามาในพื้นที่อำเภอเวียงชัย
ถ้ามีโครงการโครงการนี้ไปตกที่ได้ที่หนึ่งเนาะถ้าเจ้าของที่ดินลังเลใจบ่ต้องลังเลใจนะครับตัดสินใจเข้าร่วมเลยจะเป็นโอกาสดีของท่านภายในวันหน้า และก็ลูกหลานของท่านด้วย
เออขอบคุณโยธาทุกคนที่นำความเจริญนำโครงการดีๆเข้ามาสู่ที่นี่ป้าก็ขอขอบคุณจัดหนัก
ยินดีนะครับที่ทางสำนักงานโยธาธิการและผังเมืองจังหวัดเชียงรายได้มอบถนน สายนี้ให้กับทางเทศบาล ตำบลเวียงชัยเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ทางเทศบาลตำบลเวียงชัยก็จะขอดูแลให้เป็นอย่างดีนะครับเพื่อประโยชน์และพี่น้องของประชาชนต่อไปครับ
กว่าความสำเร็จในวันนี้จะมาถึง หลายคนอาจจะกำลังสงสัยว่าเราจะได้รับประโยชน์อะไรจากการเข้าร่วมโครงการนี้ ซึ่งวันนี้เราพามาตามรอยเส้นทางความสำเร็จ ตัวอย่างโครงการนำร่องของโครงการจัดรูปที่ดิน เพื่อพัฒนาพื้นที่ที่อำเภอเวียงชัยจังหวัดเชียงราย จากความสงสัยสู่ความหวังจนกลายมาเป็นความสำเร็จกับเส้นทางสู่อนาคตที่ยั่งยืนของโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดเชียงราย มีความเป็นมาอย่างไรไปชมกัน
ก่อนที่จะเข้าร่วมโครงการน่ะพี่มีข้อสงสัยเยอะมากๆเลยค่ะ เป็นร้อยๆคำถามที่เข้ามาว่าจะมายังไงจะเป็นยังไงต่อไป
สงสัยว่ามันเอาถนนไปนี่มันจะไปยังไงไปออกที่ไหน ตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะได้อะคิดว่าจะเสียประโยชน์ก็เพราะเพราะผ่านที่เราอะ
สงสัยอยู่ว่าเราจะได้อะไรขึ้นมาพอเขาอธิบายบอกว่าที่ดินมันจะสวยอย่างงู้นอย่างนี้ก็โอเคไปกับเขา
ขั้นแรกเขามาติดต่อลุงก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาจะไปทำอะไรนะ
ในที่แรกกับผืนดินของเรานั้นเป็นผืนดินที่ติดกันอยู่แล้ว แต่พอถ้าถนนเข้าไปปั๊บเนี่ยส่วนที่เราสูญเสียไปคืออย่างต้นไม้ เนื้อที่ของเราจะต้องถูกตัดในรูปลักษณะแบบไหนอย่างเงี้ยเนื้อที่แล้วมันจะได้เปรียบเสียเปรียบยังไง
ไม่เคยไม่เคยสงสัยเลย รู้อยู่แล้วความเจริญมันจะมา ในเมื่อมีถนนเข้ามาตัดผ่านความเจริญก็มาที่ดินก็จะมีราคาขึ้นไง
โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือเพื่อพัฒนาพื้นที่ตามการวางผังเมือง เพื่อให้ชุมชนนะครับมีการสัญจรมีการคมนาคมที่สะดวกสบาย แล้วก็มีรูปที่ดินที่เหมาะสม โครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับตั้งอยู่ในอำเภอเวียงชัยมีพื้นที่โครงการเนี่ยประมาณแปดสิบแปดไร่นะครับ โดยรายละเอียดเนี่ยมีแปลงที่ดินทั้งสิ้นเนี่ยยี่สิบสองแปลงมีผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยสิบสี่ราย โดยทางกรมโยธาเนี่ยได้เข้าไปพัฒนาพื้นที่เนี่ยเป็นการตัดถนนมีเขตทางเนี่ยกว้างประมาณสิบสองเมตร นะครับแล้วก็ความยาวเนี่ยประมาณเก้าร้อยสี่สิบเมตร ใช้งบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยประมาณสามสิบสองล้านซึ่งได้แล้วเสร็จเนี่ยไปเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถนนโครงการเนี่ยเป็นถนนสายกห้านะครับอยู่กลางอำเภอเวียงชัยเลยโดยอยู่หลังที่ว่าการอำเภอเวียงชัยเชื่อมระหว่างทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามแล้วก็หนึ่งสองเก้าเก้านะครับซึ่งจะเป็นเส้นทางสายหลักของจังหวัดเชียงรายนะครับไปสู่อำเภอเชียงของแล้วก็เชื่อมต่อไปยังประเทศลาว คือโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่ในจังหวัดเชียงรายเนี่ยครับเป็นโครงการที่เสร็จสมบูรณ์นะครับเป็นโครงการที่ แปด จาก ห้าสิบห้า โครงการใน สี่สิบสี่ จังหวัดทั่วประเทศ ซึ่งขั้นตอนการดำเนินการเนี่ยครับมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ขั้นตอน ขั้นตอนสุดท้ายลำดับที่ ยี่สิบห้า นะครับก็จะเป็นการประกาศในราชกิจจานุเบกษานะครับทำให้โครงการเนี่ยเสร็จสิ้นสมบูรณ์ครับผม
คือปัญหาที่อุปสรรคมันก็มีบ้าง คือบางคนมันก็จะหาว่าที่ดินของเรานี่เสียหายบ้าง บางคนก็เดินเข้าไปหาแต่ทางบ้านผมนะ ก็ทำความเข้าใจให้เขาอะสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมโครงการเนี่ยนี่ก็ขอขอบคุณนะทางเจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยที่วางตำแหน่งที่ดินของเราเนี่ยให้ชาวบ้านได้เห็นรูปธรรมที่เกิดขึ้นจริง จัดรูปที่ดินได้สวยงามมาก ชาวบ้านเขาก็พึงพอใจ
ยังไงก็แล้วแต่มันก็มีข้อดีในส่วนของโครงการนี้ ถึงเราจะไม่คิดจะขาย แต่ว่าในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นเนี่ยมูลค่าทรัพย์สินของทุกๆ แปลงที่เป็นเจ้าของมันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น และความเจริญมันเข้ามาในอำเภอเวียงชัย
จากวันนั้นถึงวันนี้ดีขึ้นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาสำเร็จได้ง่ายทุกคนร่วมมือกัน
ดีอยู่ ดีเพียลูกหลานในวันข้างหน้ามันมีที่ออกกำลังกายกันเนาะทุกวันทุกเจ้าเลยก็ทุกเย็นเขาก็สบายเขาเป็นละอ่อนเนาะ
รู้สึกภูมิใจมันสวย มันเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างสวยเลย แต่ก่อนมันจะยาวไปสุดลูกหูลูกตาอย่างเงี้ย มันไม่สวยดูมันแคบไปเงี้ย แต่ตอนนี้เขาพอเขาตัดถนนขึ้นมามันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วมันสวย
ถ้าปล่อยแล้วเป็นเป็นต้นยางอยู่เนี่ยในอนาคตข้างหน้าเมื่อความเจริญก็ถึง มันยากต่อการที่เราจะต้องไปตัดโค่นทิ้งและการขน ไอเศษ ต้นกิ่งไม้อะไรออกลำบาก เลยตัดสินใจคุยกันบอกว่าเออนั่นก็เข้าร่วมโครงการ เพราะในอนาคตข้างหน้าเราจะเป็นป่าอยู่ในพื้นที่ชุมชนไม่ได้อยู่แล้วรู้สึกพอใจในเรื่องของหนึ่งเส้นทางใช่ไหมถนนน้ำไฟโอเค
อยากจะบอกพี่น้องชาวบ้านพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงราย ทุกอำเภอท่านจะมีความสุขมากนะครับในการที่ท่านได้ที่ของเราแทบจะไม่มีค่าหรือมีค่าน้อยมาก ขายใครใครใครก็ไม่ซื้อเพราะไม่มีทางเข้าออก วันนี้มันมีค่าสูงมาก อยากจะเชิญชวนนะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลที่ที่ออกมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้มีความสุขในในสมบัติที่เรามีอยู่ แต่มันมีมูลค่าเพิ่มขึ้น
ก็ขอขอบคุณคณะกรรมการนะของผังเมืองจังหวัดทุกท่านนะครับที่ให้โอกาสกับพ่อแม่พี่น้องอำเภอเวียงชัยได้ขยายโอกาสและก็มีถนนต่างๆที่ที่ดินจะมีราคา ก็ขอขอบคุณมากครับผม
กว่าโครงการจัดรูปที่ดินเพื่อพัฒนาพื้นที่จังหวัดเชียงราย จะเดินทางมาถึงขั้นตอนสุดท้ายนี้ กว่าภาพความสำเร็จในวันนี้จะเกิดขึ้น แน่นอนว่าจุดเริ่มต้นมันอาจจะยาก เกิดข้อสงสัยมากมายว่า จากแปลงที่ดินตาบอดเข้าถึงไม่ได้ แปลงที่ดินเป็นทรงเส้นก๋วยเตี๋ยว กลายมาเป็นรูปร่างสวยงาม สามารถใช้ประโยชน์ได้ดีขึ้น ผู้คนเดินทางสัญจรสะดวกสบาย น้ำไฟเข้าถึง ราคาที่ดินมีมูลค่าเพิ่มขึ้นและนี่คือตัวอย่างของภาพความสำเร็จที่ไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป และอยากให้ทุกคนมองเห็นภาพเดียวกันที่ปลายทางความสำเร็จที่คุ้มค่าจริงๆ เพราะมันคือการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน เพื่อนำไปสู่เส้นทางแห่งอนาคตที่ยั่งยืนของพวกเราทุกคน